ตัวแทนชาวบ้านที่รอบเหมืองทองคำในจังหวัดพิจิตรกว่า สามสิบ คนจาก ห้า จังหวัด ได้เดินทางมายื่นหนังสือต่ออธิบดีกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ เพื่อขอใช้เงินจากกองทุนประกันความเสี่ยงนะครับ เพื่อตรวจหาสารพิษในเลือดของชาวบ้านกว่า หกพัน ราย ที่อาศัยอยู่รอบเหมืองทองคำ เนื่องจากตอนนี้มีชาวบ้านอย่างน้อย เจ็ดร้อย คนนะครับ ตรวจพบสารโลหะหนักในร่างกายเกินค่ามาตรฐาน ติดตามประเด็นนี้จากคุณเกษานิ่มระหงครับ
ความกังวลใจที่สะสมมากว่า สิบ ปี ปลุกให้ตัวแทนชาวบ้านกลุ่มนี้เดินทางเข้ากรุงเทพอีกครั้ง เพื่อทวงถามสิทธิ์ให้กับคนในชุมชน รอบเหมืองแร่ทองคำ บริษัทอัครารีซอสเซสจำกัดมหาชน ตำบลเขาเจ็ดลูก อำเภอทับคล้อ จังหวัดพิจิตร กว่า หกพัน ชีวิต ที่อาจได้รับผลกระทบจากการประกอบกิจการเหมืองแร่ทองคำ มีชาวบ้านอย่างน้อย เจ็ดร้อย คน ตรวจพบสารโลหะหนัก สารหนู และแมงกานีสในเลือดเกินค่ามาตรฐาน อธิบดีกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ จึงมีคำสั่งให้เหมืองทองคำหยุดเดินเครื่อง สามสิบ วัน ตั้งแต่วันที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมา เพื่อตรวจสอบผลกระทบต่อสุขภาพชาวบ้าน
แต่ว่าพอมีเหมืองแล้วเนี่ยคือน้ำกินน้ำใช้ไม่ได้ แล้วก็โลหะหนักมีอยู่ในเลือดทำให้สุขภาพแย่ ความรุนแรงมันเพิ่มมากขึ้น คือชาวบ้านเริ่มกล้ามเนื้ออ่อนแรง ทานข้าวไม่ได้ เหนื่อยจากการทำงานนี่คือทำงานแทบจะกันคือทำไม่ไหว
นับตั้งแต่มีคำสั่งปิดเหมือง สามสิบ วัน เหมืองแร่ก็หยุดส่งน้ำดื่ม ทำให้ชาวบ้านไม่มีน้ำอุปโภคบริโภค และกังวลว่าจะมีสารโลหะหนักในร่างกาย จึงรวมตัวมาขอเงินกองทุนประกันความเสี่ยง เพื่อมาเยียวยาในจุดนี้
ก็อยากจะให้กองทุนความเสี่ยงนะประกันความเสี่ยงที่เหมืองได้จ่ายมาให้กับอุตสาหกรรมปีละสิบล้านเนี่ยได้นำเงินส่วนนี้ไปเจาะเลือดให้คนไข้จะได้รู้ว่าเราต้องป้องกันยังไงนะคะถ้าพิษมันไม่ออกจะต้องทำยังไงถ้ามีอาการนี้ใครจะดูแลรับผิดชอบ
วันนี้ตัวแทนชาวบ้านกว่า สามสิบ คน จากจังหวัดพิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ลพบุรี และสระบุรี มายื่นหนังสือถึงสุรพงษ์เชียงทอง อธิบดีกรมอุตสาหกรรมพื้นฐาน และการเหมืองแร่ กระทรวงอุตสาหกรรม ขอให้นำเงินกองทุนประกันความเสี่ยง มาใช้ตรวจหาสารพิษจากเลือดของชาวบ้าน รอบๆเหมืองทองคำ สุรพงษ์มองว่ากรณีนี้เหมืองแร่ทองคำต้องเป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องนี้ และยินดีให้เงินกองทุนแต่ต้องทำโครงการเสนอขึ้นมาเพื่อความถูกต้องและโปร่งใส
ที่ทำงานคือว่าหนึ่งต้องรับชาวบ้านไปรักษาก่อนเลย โดยไม่ต้องดูว่าใครถูกใครผิด คุณต้องรับชาวบ้านไปรักษาก่อน วิธีหาสาเหตุเริ่มตั้งแต่คนที่จะลงพื้นที่ไปหาสาเหตุ คนนี้ต้องเป็นคนที่ทุกฝั่งยอมรับ นี่ไม่ได้ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ และต้องเป็นมืออาชีพ
ชาวบ้านรอบเหมืองแร่ค่อนข้างกังวลกับผลกระทบที่เกิดขึ้นกับเพื่อนบ้าน พวกเขาไม่รู้ว่าเขาจะเป็นอีกหนึ่งคนที่มีสารโลหะหนักในร่างกายเหมือนกับ เจ็ดร้อย คนก่อนหน้านี้หรือไม่ เกษานิ่มระหงรายงาน